พี่ขอยาหน่อยพี่ตีข้างล่างตายแล้วเนี่ย
เอา
ขอยาหน่อย
ระเบิดมา
ใครปาระเบิดวะ
พี่นะเดี๋ยวก็ต้องอีกหรอก
ก็ไม่พอแล้วเนี่ยไม่พอแล้ว
พี่แปดพี่แปดพี่แปดที่ไหนพี่แปด
ลูกใกล้เก้าร้อยแล้ว
แป๊บนึง
โอ้พี่แชมป์เกิดได้
โทษโทษโทษ
เออ บูนมาถล่มเขาปะเนี่ย
ทำไมแขนเรามันเยอะอย่างนี้วะ ได้นะ
ขอยืมนี่นะ อินโดนีเซีย
เฮ้ยไอ้น้องไหน
แพ้เขาออกไปเยอะ
ทำอะไรครับ เข้ามา
อู้เดี๋ยวเราแพ้ว่ะ
โอ้พี่กอบสามสี่ห้าตัวเลย
ร้อยแล้วแสนร้อยแล้ว
อย่าเปิดไมค์ครับอย่าเปิดอย่าเปิดไมค์โอ้บินนะ
แปดแปด
อยู่